ธรรมชาติของพวกมันที่ชอบขวิดกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันต้องมันทำแบบนี้ มันแค่สู้อยู่ ดูกับคู่นี้สิ ดูสิ มันมันใช้หัวขวิดกัน แล้วก็ใช้แขนนั้นทุบใส่กัน เพื่อแสดงความเป็นใหญ่ ส่วนฝั่งนี้โอ้เฮ้ยพวกเองสองคนต้องสู้กันนะ เฮ้ย แต่ช่างเถอะ ดูคู่นี้เถอะ คู่นี้ก็โอ้โหขวิดหืมมาสิครับ มาสิครับหืมมาดิหืมมาดิ โอ้โหหืม โป้งไง โอ้ไอแดงตายแล้วครับ อืมเอา เอา ทำไมเนี่ยคะ สงสัยมันแบบ มันคงสู้กับไอ้นี่แค่คนเดียว เอา เดี๋ยว พวกเองสองคนมาตีกันแบบนี้ไม่ได้ ส่วนไอ้นี่แม่งก็นิ่งเนี่ย อ๋อ เอออย่าเล่นศพดิ มันไม่ใช่ศพ อันนี้มันก็คือ มันแพ้นะ ก็เลยต้อง นอนเองแม่ง แล้วเองเป็นอะไรกันเนี่ย เอานี่มันเป็นโล่ สงสัยแบบ กลัวลุมแล้วแพ้บ้าซ่าน เฮ้ย เฮ้ย เอาใหม่ดิ เดี๋ยวแม่งสู้กันสักที เอาเริ่มตามมาครับขนาดนี้เขาไม่ควิดกันต่อหืมควิดละหืมเป็นไงหืมควิดหืมควิด หืมทุบ ทุบหืมทุบ อันนี้มาช่วยกันนะ โอ้ อันนี้ครับอืมฝั่งนี้มาช่วยด้วยนะ มาช่วยควิด นี่นี่ก็ควิดควิดไปควิดหืมดูควิดหืม ฝั่งนี้ก็มาช่วยควิดนะครับ นี่หืมดูควิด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 นะ ไอ้นี่แบบเฮ้ยแกขี้โกง มาควิดกันครับโอ้ขณะคู่นี้ครับขณะนี้ครับ คู่นี้ควิดกันแล้วครับหืม เอาไงครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหหยุดเวลาก่อน ขณะนี้ครับ คนนี้มาช่วยแล้วครับ แต่ว่าโอ้ดูเฉียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อ สาเหตุที่บอกว่าเฉียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อก็เพราะมันเฉียดกระดูกครับ แต่ไม่ถูกเนื้อเพราะอะไร มันไม่มีเนื้อครับ นี่แบบโอ้คนมาขวิดกันอยู่เลยครับเนี่ย ดู อืมดูขวิดกันนะครับโอ้โหขวิดกันตอนแล้วหืมโอ้ยโอ้ยขวิดขวิดขวิดหืม โอ้ธรรมชาติของมันจะชอบขวิดกันนี้ครับดูดูขวิดกันโอ้ยไอ้นี่แม่งสลบไปแล้วครับสงสัยโดนแทงจุดอ่อน ไอ้เนี่ยโอ้ยโดนลากโอ้ยโดนลากแล้วครับหืมนี่แบบว่าปล่อยสั้นไปสั้นนะ แบบโดนลากครับขนาดนี้เอาไงเอาไง เอาเด็กเป็นไงโอ้โหดู ยังโหดนะครับหืมตอนนี้ครับมันขวิดกันอยู่นะครับ นี่ครับหืมขวิดกันอยู่บ้าข้างมากดูดู ดูใครจะขวิดชนะเออ ดูเหมือนฝั่งนี้จะหมดเรี่ยวแรงไปก่อนนะครับแล้วฝั่งที่ชนะคือฝั่งของไอ้เขียวนะครับดูนี่แล้วโอ้โหดูแบบเฮ้ยฉันชนะแล้วฉันคือผู้ที่แกร่งที่สุดในฝูงนี้ อย่ามาคำรามดิรำคาญโอ้ย